เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายปิติแสงทอง ครู โรงเรียนบ้านดินโส จังหวัดกาญจนบุรี อุดมการณ์ที่ผมยึดมั่นในการประกอบวิชาชีพครูก็คือ รับผิดชอบต่อหน้าที่ปฏิบัติให้ดีด้วยความตั้งใจ ในส่วนของเทคนิคการสอนนั้น กระผมใช้รูปแบบ MCPA Model ซึ่งเป็นรูปแบบที่กระผมได้พัฒนาขึ้น และมีโอกาสได้นำเสนอในการประกวดครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่กระผมได้รับผิดชอบ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สำหรับตัว M ตัวแรกนั้น ย่อมาจาก motivation หรือขั้นกระตุ้นความสนใจ โดยขั้นนี้เป็นขั้นแรกของการสอน โดยในการสอนทุกๆครั้ง กระผมจะมีการเล้าความสนใจของผู้เรียน โดยวิธีการต่างๆ อาทิเช่น การใช้คำถาม การดูวีดีทัศน์ การเล่นเกม หรือการเล่าข่าวต่างๆ เพื่อเป็นการเรียกสมาธิ และเป็นการปูพื้นฐานเนื้อหาที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ในแต่ละชั่วโมง ตัวต่อไปครับ ตัว C ตัวที่ 2 Create a Group หรือการสร้างกลุ่มนักเรียน คือกระบวนการในการจัดกลุ่มนักเรียน เพื่อทำกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของการจับคู่ หรือกระบวนการกลุ่มด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งการใช้เกมเป็นฐาน การใช้กิจกรรมเป็นฐาน หรือการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการในการทำงานเป็นกลุ่ม ตามความรับผิดชอบ การยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ภาวะผู้นำ ผู้ตาม การสื่อสาร การตัดสินใจ อันเป็นทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ และทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และตัว P ตัวที่ 3 ก็คือ Presentation หรือการนำเสนอความรู้เป็นขั้นตอนของการนำเสนอความรู้ของผู้เรียน ที่ได้จากการศึกษาผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ในชั่วโมงเรียน ผ่านวิธีการนำเสนอที่แตกต่างกัน ตามสภาพบริบทเนื้อหา และวัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การนำเสนอในรูปแบบแผนผังความคิด การพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียน หรือการนำเสนอผ่านการสาธิต และตัวสุดท้ายก็คือตัว A Ask and Answer หรือขั้นการถามให้ช่วยกันตอบ เป็นกิจกรรมในส่วนของการสรุปองค์ความรู้ร่วมกัน ซึ่งครูผู้สอนจะเป็นผู้ตั้งคำถาม แล้วให้นักเรียนทั้งชั้น ช่วยกันระดมความคิดเพื่อตอบคำถาม เป็นการช่วยกันสรุปความรู้ เนื้อหา สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ ในรูปแบบ เราถามท่านตอบ เทคนิคการสอน MCPA Model ที่กล่าวไปนั้น จะถูกขับเคลื่อนไปพร้อมกับเทคนิคการบริหารชั้นเรียน ภายใต้แนวคิดที่ว่า เคารพตนเอง ให้เกียรติผู้อื่น หยิบยื่นน้ำใจ และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียนที่กระผมยึดถือปฏิบัติ เพื่อให้การดำเนินงานในวิชาชีพครูของกระผม เป็นไปดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่า งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ ขอน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อมด้วยใจภักดิ์ นายปิติแสงทอง ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านดินโส จังหวัดกาญจนบุรี